เมื่อคืนนอนตรงนี้นะ วันที่ 26 กุมภานะครับ ยังคงรอ ยามาส่ง สิ่งที่ต้องทำวันนี้คือ จัดแจงเรื่อง เตียง เมื่อคืนลืมปิดไฟ เอาผ้าม่านมาคลุมไว้ไม่ใช่อะไรนะครับ กลัวมันโดนแดด เดี๋ยวมันโดนแดดแล้วเดี๋ยวมันจะเหลือง หัวเตียงนี่คือ หัวเตียงนี่มี option นิดนึงซื้อมาจาก SB ก็คือ มีปลั๊ก น่าจะอันนี้แหละ ปลอกมงปลอกหมอน ไปด้วย มา กักตัววันแรก กินอะไร อาหารยังไม่มานะครับ อย่างที่บอก อาหารจะมาคือวันอาทิตย์ ใครโทรมาวะ ฮัลโหลครับ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ผมอภินันท์นะครับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตลาดพร้าวนะครับ
ครับผม
ก็จะขออนุญาตเรียนรบกวนสอบถามท่าน ตอนนี้ท่านได้ที่รักษาที่ไหนหรือยังครับ
เข้า Home Isolation นะครับ ของเขตลาดพร้าวครับ
เขามีพยาบาลติดต่อไปหรือยังครับ
มีครับ แต่ว่าเขาจะแจ้งว่ายาจะได้คือผมแจ้งเรื่องเข้าไปเมื่อวาน แล้วก็ ทางพยาบาลแจ้งว่ายาจะส่งวันนี้ คือต้องรอเลทมาวันหนึ่งครับ แล้วก็อาหารต้องมาส่งวันอาทิตย์แทนครับ
อ๋อโอเคท่านเข้าระบบHI แล้วเนาะ Home Isolation แล้วได้ครับท่านเดี๋ยวผมจะเร่งประสานกับศูนย์สาธารณสุข16ให้ดูแลท่านอีกทีแล้วกันนะครับเร่งเลยนะครับ
ครับครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เรียกเราว่าท่านด้วยว่ะ ส่วนหนึ่งเข้าใจนะ คือคนติดเชื้อวันหนึ่ง 4-5 หมื่นต่อวันเนี่ย แล้วกทมก็น่าจะหลายพันอะ มันล้นมือมากๆ คู่สายไม่อยู่แบบ100หลักสิบอย่างเงี้ย ใครจะโทรเข้าระบบได้ แถมอาหารก็มาวันอาทิตย์สุดท้ายวันนี้ต้องกินทุกอย่างเองนะครับ มีฟ้าทลายโจรไหมมีแต่ว่า มันก็แบบมันก็ไม่ได้ผลตลอดปะมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้ผลอยู่อะ โอเคครับรอไปเลยครับตอนนี้กี่โมงแล้ว11 โมงกว่าๆรอไปครับรอไป เห็นรถพี่แล้วฮะ
อ๋อนี่คือรูปแมวนี่นะครับ
ครับ
โอเคครับผม
ยามาส่งนะประมาณ บ่ายโมง อะไรวะเนี่ย ถุงขยะติดเชื้อ แมส แล้วก็โอ้โห มึงเอามาพ่นแล้วมาดื่มมั้ยเนี่ย แอลกอฮอล์ เทอร์โมมิเตอร์ นี่อะไร ฟาวิพิราเวีย มื้อฮะ สำหรับผู้ที่มีน้ำหนักมากกว่า90กิโลกรัม มื้อที่1กับมื้อที่2กิน12เม็ด มื้อที่3 5เม็ดแล้วก็มันจะต้อง12เม็ด2ครั้งแล้วที่เหลือเป็น5เม็ด กินจนหมด ห้ามแบ่งยาให้ผู้อื่น ฟาวิอันนี้ของ GPO ได้แล้วยังไงต่อ นี่ที่เหลือเป็น ยาลดไข้แก้ปวด ยาแก้ไอขับเสมหะ อื่นๆที่วัดออกซิเจนปลายนิ้วนะครับ ถ้าจะไม่ผิดใส่เข้าไปใช่ไหมแล้วก็มันมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างใน ใส่ไปให้สุดเลยกดปึ๊บ ที่แน่ตอนนี้ O2 เนี่ยออกซิเจนเนี่ยประมาณ97ปลอดภัยอยู่ ออกซิเจน 97% ไข้ล่ะ ใช้ไงวะหนีบไหมหนีบ เขาบอกอันนี้ใช้ได้หมดทั้งปากทั้งรักแร้และทวารนะฮะ ได้ผลเร็ว10วินาทีไหนอะ10วิยังเนี่ย เงื่อนไขการรับประกันก็ไม่เอา ลองแล้ว 36.4 ไม่มีไข้ พยาบาลหรือแพทย์ที่ ทำ Home Isolation กับเราวันละ2ครั้งนะครับเช้ากับเย็นถ้าของโรงพยาบาลบางที่จะกำหนดเวลามาเลยว่า8โมงเช้า6โมงเย็นจะได้จำง่ายๆเป็นช่วงเวลาแบบเคารพธงชาติ 2 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวต้องมาเจอกับ ฟาวิพิราเวียร์ครั้งแรกนะฮะ นี่คือการกินยาครั้งแรกที่เยอะขนาดนี้นะฮะ ก็คือ 12 เม็ด บ้าไปแล้วนะฮะ ต้องทำเครื่องหมายด้วย นี่มีใบมาให้ อันนี้เป็นใบสำหรับผู้ที่มีน้ำหนักเกิน 90 กิโลกรัมนะครับ กินแล้วติ๊กด้วยกันลืม นี่ คนบ้าอะไรกินยา 12 เม็ด เดี๋ยวนะ 12 เม็ด โอ้โห กินแล้วตากูจะม่วงเนี่ยกินแล้วตากูจะม่วงไหมมา ไปแล้วครับกูไนท์นี่หมดการ กักตัววันที่2